อย่านิ่งเฉยที่จะซ่อมรูรั่ว รอยร้าวจำนวนมากสำหรับหลายหลายคน นี่คือเรื่องดีๆที่นำมาแบ่งปัน ชายคนหนึ่งถูกขอให้ทาสีเรือ เขานำสีและพู่กันมาและเริ่มทาสีเรือให้เป็นสีแดงสดตามที่เจ้าของอยากได้ ขณะทาสี เขาสังเกตเห็นรูเล็กๆในตัวถังและซ่อมแซมมันโดยไม่ได้บอกใคร เมื่อเขาทาสีเสร็จ เขาก็รับเงินและจากไป วันรุ่งขึ้น เจ้าของเรือมาหาช่างทาสีและยื่นเช็คให้เขา ซึ่งมีมูลค่ามากมายนัก ช่างทาสีรู้สึกประหลาดใจและพูดว่า คุณจ่ายเงินให้ผมแล้วสำหรับการทาสีเรือแล้วนี่นา แต่นี่ไม่ใช่สำหรับงานทาสี มันเป็นค่าซ่อมรูในเรือต่างหาก อ้า แต่มันก็เป็นบริการเล็กๆน้อยๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินมากมายอะไรหรอกครับ ช่างทาสีที่น่ารัก ผมอยากจะบอกอะไรคุณ อยากให้คุณรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ตอนที่ผมมาขอให้คุณทาสีเรือ ผมลืมพูดถึงรูรั่วที่ตัวถังเรือ เมื่อสีเรือแห้ง ลูกๆของผมก็นำเรือไปตกปลา พวกเขาไม่รู้ว่ามีรูรั่ว ตอนนั้นผมไม่อยู่บ้าน เมื่อผมกลับมาและเห็นว่าพวกเขาเอาเรือของผมออกทะเลไป ชีวิตผมเหมือนพังทลายไป เพราะรู้ดีว่าเรือมีรอยรั่ว คุณลองนึกถึงภาพความปิติ ความโล่งใจและความสุขของผม เมื่อผมเห็นพวกเขานำเรือกลับมาจากการตกปลา จากนั้นผมก็ตรวจสอบเรือและพบว่าคุณซ่อมมันให้แล้ว คุณเห็นไหมว่าคุณทำอะไร คุณทำมากกว่าการอุดรูรั่วของเรือ คุณช่วยชีวิตลูกของผม เงินที่ผมให้ไม่ได้มากมายอะไรไปกว่าการตอบแทนที่คุณช่วยชีวิตลูกผมด้วยสิ่งเล็กน้อย แต่มันมากมายเลยไปทั้งชีวิตของลูกและก็ของตัวผม ดังนั้นไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นรูรั่ว รอยร้าว การไม่นิ่งเฉยหาทางแก้ไขให้เขาหรือสิ่งเหล่านั้น คือสิ่งที่ควรทำเป็นที่สุด คุณไม่มีทางรู้ว่าเมื่อใดที่มีคนต้องการเราหรือจะเป็นการสร้างความประหลาดใจที่น่ายินดีที่เราจะช่วยเหลือและให้ความสำคัญกับใครบางคน ระหว่างทางคุณอาจจะซ่อมรูรั่ว รอยร้าวจำนวนมากสำหรับหลายๆคนโดยไม่ทราบว่าคุณช่วยชีวิตได้กี่ชีวิต จงสร้างความแตกต่าง จงอย่านิ่งเฉย